สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แก้วน้ำเราอยู่ไหนอะ
เอ้าเขามาเก็บไปแล้ว
ที่ชงเมื่อกี้อะน่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะรู้ไหม
อืม จ้า
ในแก้วน้ำเขาอะชงกาแฟ
อืม
หล่อเลี้ยงชีวิตตัวเอง
แล้วก็ดูด
แบบมีความสุขสดชื่นตลอดเวลาเลยอะ
เออ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปใช่ไหมตอนนี้
<laughs> กินแล้วคึกคัก
เป็นกาแฟเป็นกาแฟเย็นกินเป็นกาแฟเย็น
โอ้โห
เออสุดยอดมากเลยอะ
จ้า อืม อร่อยเพราะอะไร เพราะว่าเรากินกาแฟที่หวานไม่มีน้ำตาล
เพราะอะไรคะ
มันไม่มีคอเลสเตอรอล
นี่ กลายเป็นคนมีความสุขไปแล้วอะ
ก็จะกินเท่าไหร่ก็ได้
กว่าจะหาเจอคือพี่ชอบแบบมันต้องหวานมันไง
อืม
ใส่ครีมใส่น้ำตาลใส่นมสดใส่นมข้นใส่ทุกอย่างขวานมข้นน่ะช้อนใหญ่ๆตักเข้าไปโอ้โห ดูดปุ๊บ อร่อยสดชื่น
เออ
เป็นแบบนี้ทุก
อร่อย
นั่นแหละเป็นตั้งแต่
วันเป็นคนกินแบบนี้ทุกวัน
แบบเราชอบไง เราก็กินมานานกินมากินไปกินไปกินไปพอตรวจสุขภาพหมอบอกว่าติดต่อโรงพยาบาลหรือว่าติดต่อวัดไว้หรือยัง คือโอ้โหน้ำตาลคุณกับคอเลสเตอรอลนี่ท่วมท้น
อาการร่างกายพี่มันรับ
อาการมันคืออย่างนี้
ไหวเหรอ
อาการมันคืออึดอัด มันจะรู้สึกอึดอัด
อืมอืม
มึนๆ
อืม
ตื้อๆเหรอ
ตื้อๆแล้วกลางคืนจะนอนหลับไม่สนิทก็เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็ตื่นไปก็ไปหลับในรายการมั่ง
อืม
เหรอ
คือมันง่วงไงเมื่อกลางคืนมันนอนไม่สนิทอ่ะ
เออ
พอกลางวันมันก็ง่วงง่วงใช่ไหมไปทำอะไรก็ง่วงอันนั้นคืออาการมันเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยเราไม่ fresh อ่ะ
อืม
จะไปออกกำลังกายก็เหนื่อยเพราะว่าอะไรนอนไม่พอ
เออ
มันทำกิจกรรมนั้นไม่ได้เพราะในวันที่เราไม่ได้นอนมันเหนื่อย
มันมันมันเหนื่อยแล้วใช่แล้วจะรู้สึกเฮ้ยเหนื่อยอ่ะออกโอ๊ยบอกเลยนะถ้านอนไม่พออย่าไปออกกำลังกายหนัก
อย่าไปออกกำลังกายอันตราย
มีมีโอกาสช็อก
ใช่ใช่แล้วก็ทีนี้พอไปตรวจร่างกายหมอก็ดูปุ๊บก็บอกว่าไอ้นี่เกินนั่นเกินนั่นเกินผู้เชี่ยวชาญเขาเลยแนะนำเราว่างั้นคุณก็ต้องปรับชีวิตซึ่งพี่เนี่ยเรื่องกินเนี่ยอาหารไม่ค่อยเท่าไหร่ข้าวขาหมูอะไรก็ไม่ได้ชอบไม่ได้
ใช่อันตรายครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นคนชอบแบบกินอาหารแล้วไป
ไม่ได้ enjoy ขนาดนั้น
ถูกต้องแต่ว่ากาแฟนี่ enjoy มาก
enjoy ที่สุด อืม
เออ
อ้าวเขาก็เจอผู้เชี่ยวชาญก็เลยบอกเราว่างั้นต้องปรับเรื่องการกินกาแฟแล้วให้ไป
หยุด
ครับ
กินกาแฟดำเราก็บอกฮ่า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 
อืม
<laughs> รับไม่ได้
อันนี้คืออะไร
ฮ่าฮ่า นกหัวขวานเป็นหัวเราะ ฮ่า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 
มันเสีย self นะจากคนที่ชอบกินนะอยู่ๆมาสั่งห้าม
มัน มันคือมันไม่อร่อยไงแล้วเราลองนะลองไม่ใช่ไม่ลองพอลองครับ กินทำไมวะ แต่เขาก็ว่ามันดีนะแ
อืม
อืม
ต่เราบอก
อืม
เออ
ไอ้ดีนะรู้แต่ว่ามันไม่ชอบ
อืมอืม อืม
เราก็เลยต้องยังเป็นกาแฟแบบหวานมันอยู่ทีนี้ก็อ่ะเราก็ทำไงดีอ่ะก็ต้องหยุดก่อนไงกลัวกลัวตายบอกตามตรงทีนี้ก็เลิกหยุดต้องหยุด
ครับ อืม
หยุดไปปั๊บเอาทีนี้มันหงุดหงิดไงพอเห็นเห็นเขากินกัน
อืม
อืม
อยากกินขึ้นมา
อืมอืมไปเจอน้องเขาแนะนำ
ใจมันไม่แข็งพอ ค่ะ
เขาเห็นท่าทีแบบพี่รู้สึกหงุดหงิดมากเขาก็แนะนำบอกพี่ลองไหม
เออ
เราก็บอกไหนมาดูซิ
เออ
ฮะ
นี่
ยังไงนะผสมถั่งเช่า
เออ
เหรออ่าชงชงมาให้พี่ลองพอเขาชงมาอย่างแรกเลยก็คือเราดมก่อนเฮ้ย หอมกาแฟ
อ่า
หอมจริงๆพอชิมปั๊บบอกเฮ้ยมันหวานนะ
อืม
มันมีความหวานมันมีความมันแต่เขาบอกเลยว่านี่น้ำตาลเป็นศูนย์นะ
อืม
ไม่มีเลย
อืม
เฮ้ยแต่มันหวานมันเหมือนกาแฟ three in one น่ะคือพี่เนี่ยชอบแบบ
อืม
three in one
three in one อยู่แล้ว
สะดวก
อืม
ครับ
ชงปั๊บก็ อ่าอร่อยเฮ้ยอร่อยอ่ะ
ชื่นใจ
แล้วมันไม่มีน้ำตาลไม่มี
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอล
อือฮึ
เอ้า เราก็เฮ้ยจริงดิก็ขอดู เจอแล้วสิ่งที่ฉันต้องการ
อืม
คือมันสำหรับคอกาแฟที่ชอบดื่มกาแฟแต่สุขภาพไม่พร้อมที่จะดื่มกาแฟแบบที่มีน้ำตาลกับมีครีม
ใช่ค่ะ อือฮึ
อืม
แค่นั้นเอง
ตรงเลย
พี่ก็อ้าวจัดมาพอจัดมาปั๊บทีนี้ happy ทุกวันทุกวันก็ฉีกชงดื่มแต่มีข้อแนะนำนิดนึง ถ้าใครที่ชอบเข้มข้นใส่น้ำร้อนน้อยหน่อยอ่า
อืม
มันจะแบบ
มันจะค้นคักค้นคัก
แต่ถ้าหากว่าอยากจะกินเป็นกาแฟเย็นชงสองซอง
อืม สองซองสามซองเพราะอย่าลืมไม่มีน้ำตาล
แล้วน้ำแข็งใส่ ใช่
คุณจะชงกี่ซองก็ไม่เป็นไร
ใช่
ชงเข้าไปใส่น้ำแข็งอร่อย
อ่า
ใช
นี่แหละก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นชีวิตพี่ก็ดีขึ้น
่
อืม
อืม
เราได้ดื่มกาแฟรสที่เราชอบ
อืม
สดชื่นกระปรี้กระเปร่า
อย่างน้อยความรู้สึกที่เราถูกห้ามเนี่ยมันมาทดแทน
อ่ะ อันนี้ happy แล้วมีความสุขพอมีความสุขกินได้ปั๊บแล้วก็สุขภาพดี
ใช่ใช่
หลังจากที่เราเปลี่ยนจากกาแฟที่เราเคยดื่ม
ค่ะ
มาเป็นคอร์ดี้พลัส
อือฮึ
ครับ
ผสมถั่งเช่าเนี่ยนะ คือเท่ากับว่าเราหยุดการเติมน้ำตาลกับครีมเข้าไปในร่างกาย
อื
ผ่านกาแฟ
ม
ครับ
กินไปสักเดือนสองเดือนอ้าวไปตรวจอีกทีหายหมดแล้ว
ว้าว
เพราะว่าเราไม่ได้เติมเข้าไปไง
แล้วแต่ได้ไปพอมันพอมันไม่ซึมซึมเศร้าก็ไปออกกำลังกายได้อีก
ถูกต้องพอมันนอนไม่ต้องตื่นมากลางดึกนอนหลับสบายๆยาวๆแล้วก็
อืมอืม
ตื่นมาสดชื่นออกกำลังกายได้วันละ สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ
อืม
ตีแบตพี่พี่ตีแบตเนี่ยบอกเลยนะว่าอย่างน้อยสี่เซตอย่างหนักคือแปด
โอ้โหกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมี
โอ้ตีเยอะนะ
ปกติ
ปกติ
นะ
สุขภาพดี
สุขภาพดีขึ้น
มีความสุข
แล้วก็มีความสุขกับการได้ดื่มกาแฟรสชาติที่เราชอบ
อืมอืม อืมฮึอืมฮึ
ครับ
ทำงานได้เต็มที่มีเวลาอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆ
นี
นี่
่